นี่แหละครับคงเป็นผลของเกรียนคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็คนที่โพสต์อะไรไม่ยั้งคิด โพสต์ในเรื่องที่ไม่สมควรจะโพสต์ล่าสุดนะครับ ก็มีเอาออกมาเตือนกันแบบนี้ครับ เอาออกมาให้ทุกคนได้รับทราบกันนะครับ ก็เป็นของคุณแอนนี่บุ๊กนะครับ ข่าวได้ลงมาแบบนี้ครับ ไม่รับคำขอโทษแอนนี่บุ๊กลุยนะครับ ฟ้องเพจดังเกรียนคีย์บอร์ดหมิ่นลูกชายนะครับ หมิ่นลูกชายตัวเองนะครับแอนนี่บุ๊กควงทนายเจมส์ขึ้นศาลนะครับ ฟ้องเจ้าของเพจดังเกรียนคีย์บอร์ดหมิ่นน้องทีคายุลูกชายทำเสียหายกระทบจิตใจลั่นไม่รับคำขอโทษ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สามสิบ มกราคม สองห้าหก ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดไกลกิ ศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องนะครับ โจทก์ครั้งแรกคดีที่นางสาวแอนนี่บุ๊กดารานักแสดง